แล้วมาแล้
ทักทายหน่อยครับผมสวัสดีครับ
วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น็อตด้วยฮะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Bang Room มุมแรงทางช่องของเรานะฮะ Bang Channel ช่องของคุณใจรุ่นเจเนเรชั่น
ใช่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะกลับมาเจอกับชอนน็อตนะฮะของ Bang Room นั่นเองวันนี้มีเรื่องราวพิเศษแน่นเอียดทั้งรายการเลยทีเดียวนะฮะเริ่มจากศิลปินกลุ่มแรกที่เขาจะมาแวะนะฮะเยี่ยมเยียนรายการเราเป็นครั้งแรกด้วยนะครับเปิดตัวกับวงใหม่เลย
ครับ ครับผม
Natural Sense นั่นเองนะฮะวงดนตรีที่มาจากเมืองเหนือเขานำศิลปะของวงเหนือเนี่ยมาผสมกับความเป็นร็อกสากลได้อย่างลงตัวเลย
นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าแค่พูดถึงซิงเกิลแรกของเขานะฮะ หนึ่งเหตุผลของคนรออันนี้คือซิงเกิลอาจจะดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นเพลงปกติทั่วๆไปพูดถึงอุปกรณ์เพลงก่อน
เฮ้ยเจ๋งมาก
อุปกรณ์ที่เขาเอามาเล่นเนี่ยซึ่งจริงๆตอนนี้เขาอยู่ในสตูของเราแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ปาดสายตาไปทางซ้ายมือ
จะเห็นเขานั่งรออยู่
เห็นมีไมค์ เห็นมีซอเห็นมีกีตาร์เห็นมีขลุ่ย
ครับผม เฮ้ยเจ๋งแล้วนะคุย
แล้วก็มีกีตาร์อีกใครจะคิดฮะว่าดนตรีเมืองเหนือเนี่ย
ครับผม
มารวมกับกีตาร์ที่เป็นแบบดนตรีสากลได้
ผมเห็นแล้วฟังปุ๊บนึกถึงปู่ชิวขึ้นมาเลยรู้สึก มันน่าฟังมากเลยวันนี้
ปู่ชิว
ปู่ชิวไง
เข้าใจ
นะฮะวันนี้เราจะได้ฟังกันแบบเต็มๆอย่างแน่นอนขอบอกว่าเพราะมากเลยทีเดียวนะฮะ
เข้าใจ
สนับสนุนโดยไวใสไม่ไร้สีชมพูยูทิปเครื่องสำอางจากกลีบดอกไม้
ใช้ เวลาเพื่อลืมเขา ได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ
Live in Bang Room.
จะเห็นใจ ฉัน
เอาละครับหนึ่งกลุ่มศิลปินตรงนี้นะฮะว่าทำไมวันนี้เนี่ยคุณถึงจะต้องดู Bang Room ของเราเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนึ่งกลุ่มศิลปินตรงนี้เขาได้มานั่งอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Natural Sense
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถือว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่ที่น่าจับตามองเลยแต่ก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวนิดนึงว่าแต่ละคนชื่ออะไรเล่นตำแหน่งอะไรกันบ้างครับ เริ่มก่อนเลยครับ
ผมปุ้มมือกีตาร์ร้องนำครับ
พี่อุ้มเล่นกีตาร์ร้องนำนะครับ ต่อมาครับ
ครับ ผมป๊อปกลองครับ
พี่ป๊อปกลองนะครับพี่
ป๊อปกอง
ทีมงานครับผม
อะไรฮะ
พี่ป๊อปเดินงูกัดนะฮะเขาเชือกรัดไปแล้วนะฮะ
เปล่าเปล่าครับเมื่อก่อนต่อยมวยครับ
อ๋อไม่อยากต่อยมวยนะ
ระวังโดน
ตอนนี้จะต่อยพิธีกรแล้วขอโทษทีครับ
ครับ
<laughs> ครับคนต่อมาครับ
ครับสวัสดีครับผมเป้เล่นเบสครับ
พี่เป้เล่นเบส
เฮ้ย สังเกตหรือเปล่าว่าแต่ละคนเนี่ยชื่อขึ้นต้นด้วยปอปาหมดเลยจริงๆแล้วเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าฮะหรือว่าไง
ปอปาหมดเลย
มีผมกับพี่ปุ้มครับเป็นพี่น้องกันครับ
เป็น อ๋อเป็นพี่น้องกัน
เป็นเครือญาติกัน
ส่วน ครับผมส่วนพี่เป้นี่เก็บมาเลี้ยงนะฮะ
ใช่ครับ
บ้าพี่เป้เป็นเพื่อนใช่ไหมครับ
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อน
อ๋อก็คือรู้จักกันมาก่อนแล้วโดยการชักจูงมาจากคุณพี่ปุ้ง
อ่าครับ
อ๋อนะฮะอ่ะนั่นคือที่มาของสามปอปานั่นเองถ้าสมาชิกคนต่อไปต้องเพิ่มต้องเป็นปอปาไหมฮะ
ครับพูดกับป้า
พูดป้ารับรองเข้าห้องน้ำแน่นอน
นะฮะบ้านคงอยู่ประตูน้ำแหละครับเนี่ย
อ่ะ
อ่ะมาแน่นอนว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้รู้ถึงที่มาที่ไปกันแล้วสองคนนี้เป็นญาติส่วนคนนี้เป็นเพื่อนและมารวมตัวกัน
อืม
มาเป็นวง Natural Sense
ครับ
ทำไมถึงชื่อว่า Natural Sense ครับ
เออมันแปลกมากนะชื่อนี้
ก็น่าจะมาจาก sound ดนตรีที่เราสร้างขึ้นมา ตอนแรกเราไม่ได้ชื่อนี้ครับ
อ่า
มีหลายชื่อมากเลยกว่าจะได้ชื่อนี้
อ่า
ก็พอการทำงานของเราเนาะก็เหมือนเราทำเหมือนแบบว่าอยู่ในห้องอัดเป็นเหมือนห้องแลบ
ครับ
อ่า
เราก็ทดลอง
อ่า
นู่นนี่นั่นมาใส่จนได้มาเป็นประมาณเนี้ยพอนั่งฟังก็เอ้ยรู้สึกแบบเฮ้ยมันเข้าถึงธรรมชาติเนาะก็เลยเอ้ยยกคำว่า
อ่า อ่า
natural ขึ้นมา
อ่า
แล้วก็ให้พี่ๆที่แกรมมี่เนี่ยช่วย
อ่า อ่า
แต่พี่ก็ คิดขึ้นมาว่า natural sense
เอ
ก็เลยได้พี่มา
อ เซนส์ทางธรรมชาติ
ใช่
เจ๋งมากๆนะฮะก็เลยออกมาเป็น
เออเจ๋งนะ
Natural Sense เห็นบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยได้เอาเขาเรียกว่าอะไรเครื่องดนตรีของต่างที่มันออกมาเป็นเสียงธรรมชาติ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราระบุคำจำกัดความของลักษณะของดนตรีของเราเนี่ยว่าอะไรฮะ
อืม
จำกัดความเหรอครับ
เพราะเห็นเขาบอกว่ามีเอกลักษณ์มากๆเลย
เออ
เรียกว่า symphonic rock
ครับผม
เออ
symphonic rock คืออะไรฮะ
symphonic rock
ซิมโฟนิกนี่ก็คือแบบว่า ไอทางต่างชาติก็จะมีซิมโฟนีใช่ไหมฮะวงซิมโฟนีที่เป็นไอเครื่อง
ครับ
เครื่อง
วง
เสียง
สาย
ซิมโฟนีออเคสตราอะไร
อืม
ครับผมครับก็
แบบนั้น
ครับ
เรามันก็จะไอคำ symphonic เนี่ยจะมาจากซิมโฟนี
ครับ
อืม
นะครับผมก็ ซิมโฟนีเนี่ย symphonic เนี่ยก็จะมีเครื่องเป่า
อ่า
มารวมด้วย
ครับ
แล้ว
อ๋อ
ก็ทีนี้แบบ
คือมันจะมีเครื่องเป่าเข้ามาด้วยกับเครื่องสีครับผม
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเกิด
คือ
อ๋อ
แล้วทีนี้
ซิมโฟนีนี่จะเป็นสีอย่างเดียว
ซิมโฟนีคือเครื่องเสียง
อ๋อ
ใช่
สายเป็นใช้สายเสียงหมดเลย
ใช่ครับ
ครับผม
ซิมโฟนิกก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งคือเครื่องเป่า
ครับผม
ใช่ครับ
เป่าด้วยเครื่องสีด้วย
คุณก็เลยเอามารวมกันและเอารวมกับความเป็นร็อกคือ band อีก
แต่ทีนี้
ครับ
อืม
ไอทางต่างชาติเขาจะเป็นไวโอลินใช่ไหมฮะแต่เราจะใช้ซอแทน
อ่า ซอเอ
เอาความเป็นไทยใส่
ใช้
อ
อ๋อ
ซอ
เข้ามา
คือดัดแปลงแล้วก็ประยุกต์ให้มันเกิดความเป็นไทยเกิดขึ้นด้วยเพราะว่าดูจากการแต่งตัวนะฮะบางทีเนี่ยก็จะไปเห็นเป็นเหมือนแบบลักษณะเหมือนผ้าไทยเล็กๆอะไรแบบนี้ก็ผสมกับเดฟดำให้ดูเป็นร็อกก็เลยออกมาเป็น
ก็เก๋นะ อืม ผ้าไทยผ้าไทยเออ อืม
symphonic rock กับ Natural Sense
เออนะฮะ
ถือว่าเจ๋งมากๆเลยเชิญครับ
ซึ่งแน่นอนเมื่อกี้หลายๆคนสงสัยผมคนหนึ่งที่สงสัยมากเจอซอไปแล้ว
อ่า
ทำให้ผมนึกถึงคุณปู่ชิวเสียงมันจะดูกลมกล่อมแต่อีกหนึ่งสิ่งที่แปลกมากแล้วพี่ก็บอกเขาทำด้วยตัวของเขาเองนั่นคือขลุ่ยนั่นเอง
อ่า อ่า
ของเหนือทั้งนั้นเลยอันนี้นี่ทำเองจริงๆ
อันนี้
นะครับ
ก็เป็น เรียกว่าขลุ่ยเพลงออนะแต่
อืม
พวกเราอ่ะอยู่กับดนตรีพื้นเมือง
ครับ
ครับ
ซึ่งมันจะมีแบบจะมีปี่จุมเราจะถนัดแบบเป่าด้านข้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปี่จุมเขาจะทำอย่างนี้เหมือนฟลุตหน่อย
ครับผมใช่จะเป่าอย่างเงี้ย
ใช่
ครับแล้ว
ครับ
อ่า
ทีนี้ก็เกิด เราก็ดัดแปลงเอาแบบว่า แบบจะทำขลุ่ยเพลงออเนี่ย
อ่า
แบบจะทำเป่าด้านข้างอะไรก็เลยแบบสั่งทำ
อ่า ผมเข้าใจพี่ละคือเมื่อก่อนคุยเพียงออเนี่ยถ้าเด็กๆเราจะเรียนงานมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ อ่า
นะฮะแต่ของพี่เขาบอกเขาถนัดปี่จุมมาก่อนมันจะเป็นแบบนี้เขาเลยเอาขลุ่ยเพียงออมาผสมกับปี่จุมมันเป็นเลยอย่างนี้เลยแต่ยังเป็นขลุ่ยเพียงอออยู่
อ่า อ๋อ คือเป็นการผสมผสานกันถึงว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่ๆทีมงานเขาก็คุยกันบอกเฮ้ย
เออ มันเป่ายังไง
ปกติแล้วขลุ่ยมันต้องเป่าอย่างนี้นี่ทำไมมันเป่าข้างๆหรือว่ามันจะเรียกว่าฟลุตหรือว่ามันจะอะไรสรุปแล้วที่มาก็คือทำเอง
เออ เออ เออเออ เออ
มันคือการดัดแปลงทำให้เกิดความถนัดนั่นเองนะครับผมนะอ่ะมาพูดถึงประเด็นของเนื้อหาของเพลงกันบ้างดีกว่า
เจ๋งเจ๋งมาก อืม เออ
พี่ปุ้มเห็นบอกว่าแต่งเอง ทำเองทุกอย่างเลย
อืม
มันเกิดจากงบประมาณหรือว่าความสามารถของเราครับพี่ครับ
ก็ถ้าทำด้วยตัวเองมันจะสื่อจินตนาการได้ตรง
มันเรียวกว่ามันเอาจากใจ
เป็นตัวตนของพวกเราจริงๆ
ใช่เขาได้อย่างพี่ต่อแสนพลสมคิดเนี่ยมาเขียนเนื้อเรื่องเขียนเนื้อร้องให้ด้วย
แล้วก็
นี่คือ request แกเองเลยป่ะฮะหรือว่ายังไงฮะแกอยากเข้ามาช่วยอยู่แล้วด้วย
ผมต่อด้วยพอพี่ต่อว่าผมชอบภาษาพี่ต่อ
อ๋อเป็นการ request ส่วนตัวอีกนะฮะ
เหมือนเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออ่ะแล้วก็ชอบภาษาเขียนของคนคนนี้
นามปากกาคนนี้
ครับผม
แล้วพอเจอปั๊บโอ้พี่เขียนให้ผมหน่อย
เออ
ก็เลยออกมาเป็นหนึ่งเหตุผลของคนรอ
เออ
เนื้อหาที่มาที่ไปทำไมหนึ่งเหตุผลของคนรอต้องรออะไรครับแล้วทำไมเขาถึงต้องรอครับ
เออ
กว่าเป็นมุมมองมากที่แบบว่า มันรักอ่ะมันแบบยังไงแบบเธอจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้เพื่อลืมเขาอ่ะแบบ
เออ เออ
ได้เท่าที่เธอต้องการเลย
เออ
ไม่จะนานเท่าไหร่ฉันก็จะรออะไร
อ๋อเข้าใจละก็คือหนึ่งเหตุผลของคนรอคือเพราะความรัก
อ๋อ ครับ
รักเลยรอได้
ครับ
ได้เป็นแบบ key message เลย
คือจะนานเท่าไหร่ก็ได้ฉันก็ยังรอเธอเพราะฉันรักเธอ
ฉันก็รอ รอได้ เออ
เหมือนบัตรเติมเงินนะครับไม่มีวันหมดอายุเลย
เออ
ครับผม
เติมไปเรื่อยๆเติมไปเติมไปเติมไปเรื่อยๆ
ครับ ได้
เออ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนั่นคือ part ของเนื้อหาของเพลง
ครับ
มาที่มิวสิกวิดีโอกันบ้างดีกว่ามิวสิกวิดีโอเห็นบอกว่ามีแล้วถ่ายแล้วเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มาเล่ากันหน่อย เออ
ก็ไปถ่ายทำกันที่เขาใหญ่ครับผม
ครับผม
ครับ
โอ้บรรยากาศตอนนั้นก็ตอนเช้าๆก็แดดร้อนครับ
ผูกอย่างนี้ไปด้วยไหม
ได้ละ
โอ้โหต่อยมวยทั้งงานเลยครับ
ครับผม <laughs> ยังไงต่อพี่
ครับผมก็บรรยากาศก็เช้าๆก็ร้อนครับก็แต่ก็สู้กันยันมาตอนบ่ายๆก็เริ่มครึ้มครับนี้
อ่านี่เรามีภาพบรรยากาศ
เหมือนฝนจะตก
นี่เลยพี่เป้เล่าเลยดีกว่าฟ้าหลังฝนเป็นไงพี่
นี่คือที่เขาใหญ่
ฟ้าหลังฝน
ก็วันนั้นเราเจอ3ฤดูเลยครับ
ครับผม
ช่วงหัวเช้ามืดก็เจออากาศเย็นๆเพราะว่าบนเขาใช่ไหมครับก็
ครับ
ครับผม
สบายๆช่วงสายก็เริ่ม
ร้อน
ร้อนขึ้นมาหน่อย
อ่า
ฮะ
พอช่วงบ่ายก็ครึ้มมาเลยครับ
ฝน
คืมเลย
แล้วก็สู้แบบหนักมาก
ฮะ
เออ
ก็ทำไงดีทีนี้ก็ต้องพักกองแป๊บหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังต้องถ่ายต่อ
ครับ
ก็ตกมาสักพักหนึ่งตกหนักมาก
เออ
พอไปปุ๊บทีนี้หยุดโอ้โหฟ้าสวยมากคือแบบ
ฟ้าหลังฝนย่อมสวยเสมอ
ใช่ใช่ครับสวยสวยจริง
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับฟ้าสวยๆแบบนี้ตรงเท้าของเขาทุกคนนี่เป็นโคลนหมดแล้วนะฮะ
เออ จมไปแล้ว
เละหมดแล้วนะฮะ
ไม่แต่ผมคิดว่าพี่เขาเลือกสถานที่ที่ถูกต้อง Natural Sense มันเกี่ยวอะไรธรรมชาติจะมาถ่ายตามตึกเงี้ยมันคงไม่ใช่
มันต้องเป็นอย่างนี้ ถูกต้อง
นะฮะถือว่าสวยเลยทีเดียวภาพสวยมากนะฮะ
นะครับผมเอามาพูดถึงตัวของอัลบั้มกันด้วยบ้างดีกว่าเห็นบอกว่าออกมาเป็นอัลบั้มแรก
เออ
ชื่อเนี่ยแปลกมากๆคือมันน่าจะแบ่งได้เป็น3อัลบั้มเลยเพราะว่าชื่ออัลบั้มของเขานะฮะก็คือดวงดาวกาลเวลาลมหายใจทำไมถึงใช้3ชื่อนี้ครับ
เออ อืม ครับ
ก็ ด้วยเนื้อหาของเพลงในอัลบั้มเรานะฮะก็จะพูดถึงแบบ แบบเนื้อหาเกี่ยวกับปรัชญาพวกให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบพูดถึงดวงดาวกาลเวลาลมหายใจพวกเราก็เลยแบบ
อืม อืม
หยิบคำพวกนี้มารวมกัน
ใช่
เออเออผม
คือ
ก็ตั้ง
เข้า
คำสามคำนี้คือแบบว่ามีแทบทุกเพลงครับ
เป็นชื่ออัลบั้ม
อ๋อมันเป็นเหมือนหัวข้อหรือว่าบท
ครับผม ใช่
chapter อ่ะอ๋อเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวเรื่องของเวลาเรื่องเกี่ยวกับความรักลมหายใจอยู่ในครบอยู่ในอัลบั้มนี้หมดเลย
ใช่ครับผม ครับผม
อ๋อเข้าใจละเออ
เอาจริงๆว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าผมได้คุยกับ Natural Sense เหมือนผมได้คุยกับศิลปินทางเหนือ
เออ
ศิลปินทางเชียงใหม่ที่ไม่ได้เข้าถึงยาก
เออ
เข้าถึงง่ายสามารถสัมผัสพวกเขาได้จริงๆและตอนนี้เนี่ยเขาก็มีเพลงมาให้พวกเราฟังแล้วนั่นคือหนึ่งเหตุผลของคนรอเดี๋ยววันนี้เตรียมมาให้โชว์กันด้วย
ใช่ อืม เออ
ครับผม
นะครับผมนี่เดี๋ยวผมส่งอุปกรณ์ให้ก่อนเลย
ได้ครับ
โอ้อยากฟังนะผมพี่จะเป่าขลุ่ยอะไรโชว์ด้วยใช่ไหมอ่าดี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 
ใช่
เวลาเพื่อลืมเขาได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ
Live in Bang Room.
จะเห็นใจ ฉัน
หนึ่งเหตุผลของคนรอนั่นก็คือความรักนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปสัมผัสบรรยากาศของความรักของการรอคอยนะฮะว่ามันจะอบอุ่นขนาดไหนกับวงนี้ครับ Natural Sense ฮะ
ไปเลยครับ
ฉันก็รอไม่ไปไหน จะถามอะไรคือเหตุผล ฉันก็พร้อมจะตอบถ้ามันทำให้เปลี่ยนใจ ของเธอ รู้ว่ารักของเธอนั้น มันยากทำใจให้ลืมเขาเธอรักเขาเท่าไรคงลืมได้ไม่หมดไม่หมดง่ายได้ ฉ ใช้ เวลาเพื่อลืมเขา ได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ จนกว่าเธอจะเห็นใจ ฉันจะรอไม่ไปไหนเพราะเหตุผลข้อเดียวก็คือเธอนั้นที่ทำให้ฉันยอมทน หนึ่งเหตุผลของคนที่รอก็คือรักเธอ เคยจะมีสักครั้งไหม ที่คิดจะให้ฉันแทนเขาเธอจะรู้หรือเปล่าว่าการที่เฝ้ารอมันทรมาน ที่ฉันคงรออยู่ตรงนี้ จะไม่เศร้าเสียจะไม่ถามถึงเรื่องเก่าๆไม่เข้าไปวุ่นวายกับชีวิตเธอ ใช้ เวลาเพื่อลืมเขาได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ จนกว่าเธอจะเห็นใจ ฉันจะรอไม่ไปไหนเพราะเหตุผลข้อเดียวก็คือเธอนั้นที่ทำให้ฉันยอมทน หนึ่งเหตุผลของคนที่รอก็คือรักเธอ นานาโอ้ ใช้ เวลาเพื่อลืมเขาได้เท่าที่ต้องการแม้จะนานเท่าไรฉันก็จะรอ จนกว่าเธอจะเห็นใจ ฉันจะรอไม่ไปไหนเพราะเหตุผลข้อเดียวก็คือเธอนั้นที่ทำให้ฉันยอมทน หนึ่งเหตุผลของคนที่รอก็คือรักเธอ
อ่า
ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเสร็จสิ้นลงไปแล้วสำหรับหนึ่งเหตุผลของคนรอนะฮะนั่นก็คือความรักแน
นะครับผม ขออนุญาตนะครับ ว้า โอ้โห่เอาจริงๆนะผมว่าเป็นเพลงที่เพราะมาก
ครับผม
มันมีความกลมกล่อมระหว่างดนตรีไทยอย่างที่พี่ก็บอกไปผสมกับความเป็นสากลอยู่พอขึ้นซอมาปุ๊บมันเหงาเลยนะ
ฮะ ใช
ความรู้สึกมันเหงาแล้วคุยมันโอ้โหมันวังเวงมันกินใจอ่ะ
่ คือจริงๆแล้วผมฟังเพลงนี้ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าผมอยากจะฟังอัลบั้มเต็มๆของเขา
เออ เออเออ
เมื่อไหร่จะออกมาแล้วรวมไปถึงซิงเกิลใหม่ๆเมื่อไหร่จะออกมาอีก
ครับ อืม
ฝากเลยครับพี่ครับ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในขั้นตอนกำลังทำกันอยู่เพลงต่อไปฮะ
ครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะได้ ได้
คงไม่นาน
ไม่นาน
ครับผม
ไม่นาน งั้นถามนิดนึงครับจะมีการใช้ sound แบบ ขลุ่ยแบบนี้รวมถึงซอมอย่างนี้เข้ามาในเพลงอื่นๆอีกบ้างไหมฮะ
เราจะยึดตัวนี้เป็น
เป็นหลัก
หลัก
เยี่ยมมากเลยครับพี่ถือว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแล้วก็ดนตรีไทยด้วย
นะครับผมสุดท้ายเลยพี่บอกวิธีการดาวน์โหลดหน่อยละกันว่าวิธีการดาวน์โหลดเพลงของพี่เนี่ยต้องดาวน์โหลดไงฮะ
ครับผมก็ ดาวน์โหลดนะครับดอกจัน1230777แล้วก็กดโทรออกครับผม
ครับผมยังไงฝากอีกหนึ่งผลงานของศิลปินคุณภาพแบบนี้ไว้ด้วยละกันนะฮะมาเมื่อไหร่ออกมาแบบ ซิงเกิลที่2ก็ได้หรือว่าจะเป็นอัลบั้มใหม่ก็ได้
ได้เลย
ขอเชิญที่ Bang Room อีกครั้งอยากฟังจริงๆนะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณด้วยสำหรับ Natural Sense ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมมากันอีกนะครับพี่จะติดตามผลงานของวงพี่ต่อไปแล้วกัน